กิ๊บ นี่ตัวครอบ ก็ดึง ขยายออกมาเอาเคาะ พอไหม ไม่พอต้องดึงอีกนิด
ดึงไม่มาแล้ว
เดี๋ยวเราดึงถึงตรงกลางก่อนดีกว่า ข้างๆมันจะได้ล็อกไว้ไม่ได้ถีบออกมาเยอะ
เออยังไม่ได้เลย
ไม่ได้เว้นไว้ก่อนก็ได้ตัวใน
อืม เออลายเปลี่ยนไป
ทีมันต้องใช้ตัวแบบนี้มาโอ้
ลายเปลี่ยน
ตัวที่แหย่ไปข้างล่างแล้วตอกอย่างนี้ได้
ตัวที่แย่ไปข้างล่าง
นี่ไหม ทดสอบแบบใส่กิ๊บ
นี่มันไม่แน่นที่นี่ไปเอาดิ
มันก็มีช่องแต่เพิ่งใส่นี่เข้าไป
แล้วตัวนี้ออกแล้ว
โอเค
ออกง่ายทีนี้
จะออกง่ายขึ้น
แต่ไอตัวในนี่แหละเดี๋ยวปล่อย
โอเคไป
ตัวนี้ไหม
นั่น
แน่นอีก
มันแน่นมันแน่นตรงนี้อีกอะ
เราเคาะทางนี้อ๋อมันตรง
อุ้ย
ออกไม่
นี้มันชิด
มันพุ่งอย่างเงี้ยต้องดึงแบบตะกี้นั่นแหละ
ได้แล้ว
ก็ต้องดึงอยู่ดีเป็นเรื่องนะครับ
ต้องทำเหมือนเมื่อกี้นั่นแหละ
ตะกี้ไปข้างล่าง
ทำอย่างอันนี้ไม่สำเร็จต้องสูตรเดิมเท่านั้น
สุดเดิม
เขาพิสูจน์มาแล้วว่าต้องสูตรนี้
มันทำยังไงที่เนี่ย
นี่อย่าดึงอย่าดึง
ไม่ดึงไม่ได้เลย
ต้องตัด ต้อง
อันนี้ไม่ได้ผลนะวิธีนี้ผิดอันนี้วิธีล็อกกิ๊บเพิ่ม